เอาเหี้ยอะไรเอาเฮ้ยโอ้ยโอ้โหเหี้ยโกนโกนโกนอ้าวเฮ้ยกระโดดเหี้ยอะไรเอ้า โอ้โหเหี้ยกูเพิ่งเกิดมาไอ้ห่าไอ้เหี้ยคิโลควีนมาพากู เออทุกคนที่คิดแล้วก็ กูจับรวบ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 กูจับ
Fuck you!
วันนี้ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับทุกคนร้าน CloudBux ร้าน CloudBux นะฮะรับเติม Robux ราคาย่อมเยามีแค่30 บาทก็เติมได้นะเป็นการเติมแบบระบบ ID Pass นะใช้เวลาแค่ 1-15 นาทีเท่านั้น ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass ทุก map rate 5.5 แถมรับกดผลBlox fruit หรือของ map ต่างๆอีกนะทุกคน ทางร้านยังรับเติมเกมอื่นด้วยเช่น ROV Arena Breakout Free Fire และอื่นๆอีกนะทุกคน มีเครดิตเช็คได้นะทุกคน ส่วนใครที่สนใจร้าน Robux ร้านนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำบรรยายกับใต้คอมเมนต์เอาไว้นะทุกคน สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย ทุกคนแบบนี้คุณไหมครับทุกคน แหม แล้วผมมาเล่นกลับมาเล่นอีกรอบนะทุกคนไปกลับมาเล่นผมกลับมาลองโกโจนะนี่ map ABA สุดคิดถึงของเรา กูไม่ได้คิดถึงหรอกกูแค่อยากเล่นโกโจ ผมเห็นโกโจดู work มาโคตรโหดเลยนะทุกคนแล้วเราจะลองเล่นดูเดี๋ยวเล่นไม่เป็นเลยนะก็คือไม่ได้ซ้อมมือหรือทำอะไรมาเลยกูว่ามาเล่นมั่วๆเลยแบบกากๆเลยนะเหมือนเล่นใหม่เลยทุกคน โอ้ยเฮียไอ้เฮียตัวอะไรอ๋อเลเซอร์ โอ้ยอะไรเซิร์ฟก็แม่ปิงนี่หว่าเอ้ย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  หนึ่งอุ้ยอุ้ยโอ้กูตายโอ้อะไรวะ มาสีฟ้า โดนเปล่าวะ หนึ่งสองโอ้ไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขับไม่ทันปิงเอางงเอากูตายเอากูตายโอ้ มาไม่ทำเหี้ยอะไรตายอย่างเดียว หนึ่งโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยอะไรวะเอาเดี๋ยวเฮ้ยเอาเหี้ยมันหยุดเวลาตอนกูตายบั๊กอยู่เนี่ย โอ้โหบั๊กเหมือนเดิมนะทุกคนเหี้ยเกมแม่งโคตรเหี้ยโคตรหมาเลยเหี้ยกูตายนี่หยุดเวลาแม่งไม่หายไอ้เหี้ยโอ้ แม่งยังเป็นเหมือนเดิมเลยไอ้ต๊อด มั่วแล้วกูคิวมั่ว โอเคหายละภาพ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย2 3 4 4กู2เออตายละพี่เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเกือบโดนเกือบโดน โอ้โอ้ยห่า <laughs> เยี่ยมหมัดมันไกลเนาะ เฮ้ยเหี้ยโอ้โหกูตกใจ เอาอะไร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 เอ้ในแมตช์นี้ผมยังจำตัวบางตัวได้นะทุกคนแบบยังไม่มีตัวมาใหม่ที่ผมไม่รู้จักนะ
What the dog doing?
อะไรเห็นมึงทำอะไรกันเนี่ย วับอุ้ยต่อยไม่โดนโอ้โอ้กูตายโอ้โอ้โอ้ เออเอากูตาย ไอ้เหี้ย13 วิไอ้เหี้ยเก็บสติไม่ทันไอ้สุด เอากดมั่วมา3อีกรอบ โอ้ยเหี้ยแม่งบล็อกอย่างเดียวเลย โอ้ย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 โอ้โหกูเด็นมาโดน โอ้โหเอาจบก่อนโอ้ ทุกคนตอนนี้ไอ้ map ไอ้หมาไปศึกมารที่ผมเล่นมันอัปเดตแล้วนะทุกคนแต่มันไม่มี skill ใหม่เข้ามานะไอ้ตัวมาฮิโตะแม่งโคตรเหี้ยเลยส่วน TSB หรือเซนามะแม่งก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่มาเลยทุกคนหมดแล้วผมก็หมดคอนเทนต์กับแบบเซนามะแล้วนะทุกคนใครมีคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคน มัน ping อะไรวะเอ้ย ไอ้เหี้ยเซิร์ฟมันยังกากเหมือนเดิมเลยเหี้ยเกม โอ้ เอา อุ้ยโอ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 ้ย โอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ย0 point 0 damage ไอ้ห่า โอ้ยเหี้ย อะไรเนี่ยมันดูไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแปลกทุกคนเวลาต่อสู้แม่ง ping เฉยเวลาไม่สู้แม่งไม่ ping เหี้ยอะไรวะ มึงโดนกู ตายควรจะฆ่าได้เหี้ย โอ้ยสวยโอ้ตายนี่ไงแม่ง skill โดนขัดไปได้เลยเอ้ย บอกได้เออเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ย อ้าวมั่ว อุ้ยคนแรงคนแรง อุ้ยมาดิมาดิมาดิโอ้โห โคตรแรงไอ้เหี้ยเอา โอ้โหเหี้ยโอ้เหี้ย รวบ โอ้ปิงปิง อาโอนี่ไงอาโอเจอเอากูชิบหายไอ้เหี้ยมันเปิดตีแล้ว ไม่โดนกูไม่โดนกู โอ้ยเหี้ยโดนเนี่ยโดนกูจริง โอ้โหดูแม่งเปิดอันนี้เลยเหรอ โอ้โห มาถึงตาของกูแล้วเจอกู นี่ skin legendary นะทุกคน อ่ะไอ้เหี้ยลอย ชิบหายไอ้เหี้ยแม่งมีคนเปิดตามกู เซเว่นสีม่วง เหี้ยไม่โดนใครเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอยู่ กลางอาณาเขต กลางอาณาเขตเดี๋ยวสวยโดนกูเหี้ยกูแชร์ติดไม่คุ้มเลยกลางอาณาเขตแล้วละ ไอ้สัตว์จูคาเมสไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอันติหมดเลยโอ้ โอ้โอ้เอาเหี้ยเลยเอาเฮ้ยโอ้ยโอ้โห ไอ้เซเว่นสีฟ้าแม่งบั๊กโคตรบ่อยเลยทุกคน อ้าวไม่เลย ฮะอะไรเอ้ากูบั๊กอยู่มันตีกูได้ไงวะไอ้กูจะตีสวนแม่งตีกูได้เฉย โดน เอาไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ยเอา อุ้ยกูตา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 ย เอ้ยเออเอา เหี้ยขัดไม่ได้ มึงว้าไปทางไหน สวย ตาย เหี้ยโกนโกนโกนอ้าวเฮ้ยกระโดดเหี้ยอะไรเอ้าอ้าว skill สี่กูใช้ไม่ได้เอ้างง ฮะ เอ้าได้ไงอ่ะเอ้าไอ้เหี้ยเกมโอ้เอ้ากูตายโอ้ โอ้โหเหี้ยกูเพิ่งเกิดมาไอ้ห่าไอ้เหี้ยคิโลควีนพากูกลับโลกเก่าอีกแล้วโอ้อะไรวะ เกมไอ้เหี้ยทุกคนเกมแม่งอย่างกากให้มันขัด skill ไม่ได้ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยมา ขอมั่งละ
そうだな。そうかもな。
รวบจับรวบอ้าวเหี้ยมัวแล้วกูเอาเออนี่โดนกูเลย ฮะ ไม่โดนโอ้ยกูโดนลุมเลยโอ้ยโอ้ยมองตาย มองตาย เหี้ยเอาโดนใครมั่งกูถามจริงโอ้โหโอ้โห โอ้โหตายโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยกี่คนเนี่ยเอ้ยมาละตรงนี้แหละไอ้เหี้ยยิงแม่งเลย เออโดนสองไอ้เหี้ยไม่ตายด้วย โดนตายไปสัตว์ มาดิ จับเวียงจับเวียงโอ้ไม่ทัน โอ้ย เรียบร้อยโล เหี้ยตก เหี้ยเสียเวลาตะกะซาเปิดอีกกู <laughs> ไม่เอา skin นี้มาเลยแต่แม่งโคตรเท่ทุกคน skin เนี้ย เรียบร้อยโดนกูหลอกฮะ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  ไอ้เหี้ยเกม โอ๊ยโอ๊ย ใส่สีแดงใส่สีแดงเร็วใส่ไอ้นี่เร็วเออเฮียก็จะตาย โดนกูรวบโดนกูจับรวบ อุ้ยอุ้ยไปไหนอะอุ้ยอุ้ยไปไหนอะเอ้ยเอ้ยคิดไปนู่นเลย เออทุกคนคิดแล้วก็ กูจับรวบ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 กูจับ
Fuck you!
เหี้ยโคตรเกรียนเลยเหี้ย มุราสกิโดนด้วย เต้นเต้นเต้น ไอ้ มันชื่ออะไรนะตัวนี้เจนจิเหรอ โอ้ กลางนะคิดกลางไม่ได้เลยลืมที่ศัตรูต้องเลือดต่ำกว่าครึ่งโอ้ เออเอากูอยู่นี่เฉย เหี้ยกดบล็อกไว้เลยกดบล็อกกูโดน อุ้ยเกือบทุกคนคลิปในวันนี้เป็นไงครับทุกคนโอ้บอกเลยคลิปนี้ผมโคตรหัวร้อนเยี่ยแม่งเล่นโคตรเหี้ยเลยเล่นอย่างยากไอ้เหี้ยมูเป็นเกมโคตรตูดบอกเลยคลิปนี้บ่นในคลิปอะไอ้เหี้ย มาไปเจอกันคลิปใหม่ นะทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ